On a cold night tonight. On a cold night.
Accessory มันสำคัญนะคะ ที่จะเล่นแต่ละท่านั้นเราแบบรู้สึก uncomfortable
What's up guys, my YouTube channel. Good morning. โอเคนะคะ มาพบกับ routine ของจิวในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจิวทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะ ก่อนที่จิวตื่นเรียบร้อยสักพักหนึ่งจิวก็จะไปชั่งน้ำหนักแล้วหลังจากนั้นจิวก็จะไปทำอาหารนะคะ และมาซ้อม pose หรือว่ามาสอนนักเรียนนั่นเองนะคะ จิวใส่ไข่แล้วก็มีน้ำอุ่นลงไปนะคะจากนั้นเราก็จะใส่ธัญพืชนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะเหมาะกับคนที่ขับถ่ายไม่ดีหรือว่ากระเพาะแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยปวดท้องหรือว่าท้องอืดค่ะช่วยน่าจะช่วยดีมากเลยนะคะหลังจากนั้นก็กินโปรตีน isolate ตัวนี้นะคะ peanut นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนเช้าแต่งหน้าแบบรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวจิวจะไปสอน pose ต่อนะคะ สอน pose ก็ประมาณชั่วโมงค่ะ หรือว่าชั่วโมงครึ่งเราก็จะมีการคุยกันด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามีเวลาจำกัดเพราะว่าโค้ชนัดประมาณเก้าโมงครึ่งต้องเตรียมตัวออกแล้วนะคะ แล้วก็ไปซ้อมขาในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขาซ้อมยังไง
My vitamin ที่จะใส่ในกล่องแยกนะคะ แล้วก็จะทานวันหนึ่งในแพ็คหนึ่งแบบนี้นะคะ เช้านี้นะคะ จิวก็ routine ค่อนข้างจะเร่งรัดหน่อยนะคะ ตื่นมาก็รีบทำกับข้าวนะคะ แล้วก็เตรียมสอนออนไลน์ แล้วหลังจากนั้นจิวก็ซ้อม pose นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยในวันนี้นะคะเดี๋ยวก็ไปซ้อม สิบโมงเวลาจิวไปยิมจิวก็จะเตรียมอาหารพกไปด้วยนะคะ จริงๆชอบทำเองเพราะว่าเราอยากกินรสชาติอะไรเราก็เลือกถูกปากของตัวเองได้เลยนะคะ แต่มันก็มีบ้างค่ะที่แบบกินที่ยิมนะคะ ส่วนมากจะเป็นช่วง off season นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงเตรียมตัวก่อนแข่งแล้ว ช่วง lean นะคะ จิวก็จะทานค่อนข้างเป๊ะมากๆนะคะ ใช่ อันนี้จิวก็เตรียมน้ำใส่ บี ซี เอ ลงไปนะคะ แล้วก็ supplement เยอะหน่อยกลูตามิน บี ซี เอ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับวิตามินอะไรต่างๆ มันจะทำให้เรา fresh ทำไมถึงเราต้องพกไปกินในช่วงระหว่าง weight มันก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูดซึมไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือว่าการทำงานหนักได้ไวนั่นเองได้ไวเลย ลิ้น ลิ้นพัน ถ้าเกิดกินหลังซ้อมก็ได้ ก่อนซ้อมก็ได้ ระหว่างซ้อมก็ได้นะคะ พวก บี ซี เอ หรือว่า supplement บำรุงสุขภาพ การเหนื่อยล้าอะไรต่างๆนะคะ สวัสดี my second home เหมือนบ้านที่สองจริงๆนะคะ อยู่ที่นี่แบบไปแหละครึ่งวันนะคะ นี่แหละค่ะวิถีนักกีฬาคือ กีฬาอาชีพนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมาเล่นฟิตเนสแล้วกลับอะไรเงี้ยเออเขามีค่ายมวยตรงนั้นด้วยนะ ชอบที่จอดรถนะคะ กว้างมาก นี่เป็นไงล่ะ วนอีกสักรอบนะคะวนให้ดู วนวนค่ะวนจะจอดตรงไหนนะคะ จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ปึ๊บ คือกระเป๋ามันก็เต็มอยู่แล้วอะเออเหรอ <laughs> ตอนนี้คือลดระดับขวดน้ำลงนะคะ ยอมไปกินที่บ้านเองเพราะแบกไม่ไหวหนักมาก โอเคนะคะ ถึงยิมแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีในยามเช้า เหมือนย้ายบ้านอะ ถอยหลังเข้า อ้าวใครอะ เห็นทุกวันกดดันทุกวันนะคะร่างนี้ต้องเอากลับมา ห้องซ้อมโพสของจิวนะคะ ตอนนี้มีห้องนี้นะคะ แล้วก็ อีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นไฟเหมือนแข่งเวทีเลยนะคะ The best Hello again โอเค ช่องเดิม ห้าสามห้าสามค่ะ หวยออก จิวจะมี ถุงอันเล็กอยู่ข้างในนะคะ ถุงนี้ก็จะมีกับข้าวหนึ่งกล่อง แล้วก็รองเท้าซ้อมโพสนะคะ ช่วงนี้พกมายิมแล้วเพราะว่าเราจะต้องมาฝึกเดินหลายๆสถานที่ เราจะได้ชินกับสถานที่แปลกใหม่ ส่วนอุปกรณ์ข้างในนี้ก็จะถือไปข้างบนนะคะ เพราะว่า จิวเป็นคนที่ใช้อะไรเยอะ มีเข็มขัดหลายแบบ มีสองแบบแบบบล็อกล็อกจนถึงก้นกบแล้วก็แบบธรรมดานะคะ แล้วก็ถุงมือก็มีเยอะ <laughs> ซึ่งแต่ละท่าอย่างที่บอกว่า accessory มันสำคัญนะคะ ที่จะเล่นแต่ละท่านั้นเราแบบรู้สึก uncomfortable <laughs> นะคะ โอเค เรามากิน pre-workout บี pre-workout นี่ก็กินผสมวิตามินไปได้เลยนะคะ ขอแว่นแป๊บนึง สไตล์เดิมค่ะ กล่องใส่ปาก จริงๆอ่ะฝามันใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าจูเอาฝาเล็กมาใส่
ทานกับข้าวก่อนขับรถนะคะ Yes. จิวจะมีการพักนะคะ นอนงีบกลางวันนะคะ หลังจากจิวงีบกลางวันเสร็จจิวก็จะค่อยๆตื่นนะคะ เพราะว่าจะตื่นช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คร่างกายกันนะคะ
I know I should have known. Right now you're not alone. I don't wanna get in trouble. See where you stand. I don't wanna see you crumble. To recall what we meant, all the words you never said, all the questions in my head. 'Cause you're trouble, yeah.
ตอนที่เท้าลงไปเย็นมาก พอเท้าลงไปก่อนสักพักใหญ่รู้สึกเหมือนเหมือนแค่เย็นธรรมดาค่ะ แล้วก็ตอนนี้มันค่อยๆไล่ขึ้นมาที่ขานะคะ แล้วก็ลงมาที่ก้น แล้วก็หน้าท้องยังรู้สึกเย็นเจี๊ยบอยู่ตอนลงใหม่ๆอ่ะ ค่อนข้างที่จะต้องช้าๆ แล้วก็ควบคุมการหายใจดีๆนะ อย่าแบบพรวดเลยเดี๋ยวมันช็อกได้นะคะ จริงๆ แช่ได้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่จิวจะแช่ สิบห้า นาทีเลย จิว ค่อนข้างจะแช่เยอะหน่อยนะคะ ส่วนมาก สิบห้า แต่บางวันก็ สิบสาม หรืออะไรอย่างงี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ลงทั้งตัวนะ จะลงครึ่งๆก่อน เพราะว่าช่วง upper จะประคบร้อนซะมากกว่านะคะ มันช่วยอะไรเหรอคะ ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังจากการฝึกซ้อมนะคะ ช่วย recovery ไว ช่วยลดการบาดเจ็บนะคะแล้วก็ช่วยการไหลเวียนเลือดได้ดี ควบคุม heart rate ตอนนี้รู้สึกเริ่มชาๆแล้วนะคะ เหมือน stuck เอาไว้ มือก็แช่ลงก็ดีนะ ขนาดมือยังเย็นอ่ะอ๋อ เมน
จากแช่น้ำแข็งเสร็จ มีน้ำอุ่นนะคะ เป็นน้ำขิงนะคะ จิวใส่ชาขิงเข้าไป สบาย จิบน้ำอุ่นนะคะ เพื่อให้ร่างปรับอุณหภูมิได้ดีนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่จิวแช่น้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ จิวก็มีการ stretching กล้ามเนื้อยืดหยุ่นกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะคะ จิวก็จะเตรียมซ้อม pose เลยนะคะ ในคืนนี้นะคะอ่าตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วอะค่ะ ก็จะใส่ชุดของ Angel Competition Bikini down below ดูกันได้นะคะ นี่ตรงนี้นะ ชุดนี้นะคะ เหมาะมากเลยกับการที่เราจะใส่ฝึกซ้อม เพราะว่ามันเสมือนแข่งมากๆเลยนะคะ ชุดมันสามารถปรับสายตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปรับสายแล้วมันก็มีเพชร ส่วนฝั่งนี้ค่ะ สวมเลย สวมที่คอเลยแล้วก็แค่ปรับตรงนี้นะคะ ง่ายมาก ส่วนด้านหลังนี่ก็คือจะทำให้เราเห็นทรงก้นได้มากขึ้นแบบเหมือนแข็งมากนะคะ แต่ตรงนี้นะคะมันอาจจะยืดยาวลงไปหน่อย ชอบตรงที่มีเพชรด้วยนะคะ คือเขา adapt ได้ดีมากจริงๆ โอเคสำหรับค่ำนี้เราไปซ้อม pose กันก่อนนะคะ ซ้อม pose เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปทำมื้อค่ำเป็นมื้อสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นมื้อแซลมอนข้าวผัดแซลมอนนะคะ แล้วก็จิวใส่พริกญี่ปุ่นนะคะ นี่ไม่เผ็ดเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> อยากกินสตอนิดนึง แล้วก็ มีเลมอนนะคะ แล้วก็ใส่ผักค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใส่เกลือเยอะๆหน่อยนะคะ คืนนี้ จริงๆกลางคืนไม่ได้ทานข้าวนะ แต่วันนี้คือลืมทานข้าวมื้อหนึ่งไปก็เลย โอเค เราก็เลยมาใส่ข้าวตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปทานเวย์โปรตีน
เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะกับ routine จิวในวันนี้ นี่แหละค่ะ ก็คือ routine จิวในหนึ่งวันนะ ซึ่งจิวทำอะไรบ้าง แต่ว่าจิวก็คงไม่ได้ถ่ายทุกอย่างนะคะ ก็ถ่ายคร่าวๆ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาถ่ายอีกนะคะ ว่าจิวทำอะไรบ้างนะคะ โอเค